สมบัติของความน่าจะเป็น สมบัติของความน่าจะเป็นมีสามข้อหลัก คือ ข้อ หนึ่ง ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E ใดๆ มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เสมอ นั่นคือ พี อี มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ข้อ สอง ความน่าจะเป็นของปริภูมิตัวอย่าง S คือ หนึ่ง นั่นคือ พี เอส เท่ากับ หนึ่ง และข้อ สาม ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เป็นเซตว่างคือ ศูนย์ นั่นคือ P เซตว่างเท่ากับ ศูนย์ แต่แต่แต่นักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดๆ ถึงมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง กันล่ะ มาทวนกันก่อน ความน่าจะเป็นเกิดจากจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ หารด้วยจำนวนสมาชิกในปริภูมิตัวอย่างหรือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ เนื่องจากเหตุการณ์เป็นสับเซตของปริภูมิตัวอย่าง นั่นคือจำนวนเหตุการณ์จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนสมาชิกในปริภูมิตัวอย่าง เมื่อเราหารด้วย เอ็น เอส ตลอดอสมการจะทำให้ได้ว่า เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เนื่องจาก เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E เราจึงได้ออกมาว่า พี อี มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง สำหรับสมบัติข้ออื่นๆ นักเรียนลองไปสังเกตดูนะคะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น